22 เมษายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้เรามีโอกาสที่จะทำปุ๋ยหมักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะนำไปใส่กับต้นทุเรียนของเราที่สวนหลังบ้านนะครับ สำหรับวัสดุในครั้งนี้ที่เรานำมาทำปุ๋ยหมักครั้งนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมูลวัวมูลควายแห้งเราเอาใส่ลงไปครั้งนี้เยอะหน่อย 4 กระสอบปุ๋ยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเศษอาหารนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เราเอารำอ่อนใส่ไปแล้ว เอากากน้ำตาลใส่ไปแล้ว มีจุลินทรีย์ที่จะช่วยย่อยสลายอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว หากว่าเรามีจุลินทรีย์ใดๆนะครับ เราก็เอามาใส่ในนี้รวมไปได้ เลยไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาหรือ เชื้อบาซิลลัสซับทิลิสหรือ BS เราก็ใส่ไปได้แล้วกากน้ำตาล จากนั้นเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับสำหรับขั้นตอนตรงนี้เราเอารำอ่อนใส่ไปแล้ว ปกติการทำปุ๋ยหมักแบบนี้นี่เราสามารถเอาหน้าดินที่อยู่ตามใต้กอไผ่มาผสมด้วยก็ได้ 10% หรือเอาหน้าดินทั่วไปมาใส่ก็ได้ 10% แต่ครั้งนี้เราไม่ได้นำมาใส่เนื่องจากว่าเรามี มูลวัวเยอะอยู่แล้วเราก็เลยไม่นำมาใส่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเนี่ยเศษอาหารนี่มีมากเราก็ใส่มากมีน้อยเราก็ใส่น้อยไปนะครับ เพราะว่าในครัวเรือนของเรานั้นมีเศษอาหารที่จะนำมาใช้ เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนในการที่เราจะหมักเศษอาหารไว้ก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ย สำหรับวิธีการนะครับ เราก็เอาถังตรงนี้ไว้ที่ครัวเรือนของเรา เอาน้ำใส่ลงไปประมาณ 1 ลิตร เอากากน้ำตาลใส่ประมาณ 1 ลิตร เสร็จแล้วก็เอาจุลินทรีย์ผงต่างๆ เอามาใส่ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน จากนั้นเมื่อมีเศษอาหารแต่ละวันเราก็เทใส่เทใส่เทใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เทใส่แล้วก็คนเทใส่แล้วก็คน ในที่สุดเราก็จะได้เศษอาหารมาผสมกับกองปุ๋ยหมัก ซึ่งเศษอาหารนี่ถือว่าเป็น วัตถุดิบที่มีคุณค่าธาตุอาหารครบถ้วนอยู่ในนี้ เวลาเราเอามาคลุกผสมกับกองปุ๋ยหมักแล้วเมื่อทำการหมักทิ้งไว้ประมาณ 10-20 วันเนี่ยเราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพอย่างดีนะครับ ครบถ้วนด้วยธาตุอาหารนานาชนิดอยู่ในนี้ จากนี้ไปแล้วเราก็จะทำการคลุกให้เข้ากัน เมื่อเราทำการคลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาพอหมาดๆก็พอ ถ้าหากว่ามันยังแห้งอยู่เราก็เอาน้ำจุลินทรีย์มารดใส่ แล้วค่อยหาอะไรมาคลุมไว้ ประมาณสัก 10-20 วันหรือ 1 เดือนนะครับ ปุ๋ยหมักตัวนี้ก็จะพร้อมใช้ คือในขั้นตอนแรก 3 คืน 4 คืนแรกเนี่ยมันจะร้อนนะครับ จุลินทรีย์เขาทำงานย่อยสลาย ร้อนเสร็จแล้วก็จะถ้าหากว่ามีโอกาสก็มาพลิกบ่อยๆ ถ้าพลิกบ่อยนี่จะทำให้กองปุ๋ยหมักนี้ย่อยเร็วเป็นเร็ว และพอมันเย็นนะครับ เราก็เอาไปใส่ตามต้นไม้ต้นทุเรียนของเราได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ